เจอจานนี้เข้าไปจิตใจต้องหวั่นไหวกันบ้างแหละ วันนี้เราจะพามากินอาหารทะเลซีฟู้ดในหัวหินที่มาทีไรคือต้องแวะตลอดเวบรรยากาศติดริมทะเลจึ้งๆ
บรร
เดินลงเล่นน้ำแบบนี้ได้เลยร้านแสนสุขสมซีฟู้ดร้านเขาจะอยู่แถวตลาดซีเคด้าเลยเห็นป้ายปุ๊บเลี้ยวมาปั๊บที่จอดรถเพียบร้านกว้างขวางภายในร้านมีทั้งโซน
ล ล
indoor ห้องแอร์เย็นช่ำๆหรือจะนั่งโซน outdoor รับลมเย็นๆชิลๆแถมโซนนี้เป็น pet friendly ด้วยนะร้านติดริมทะเลมองเห็นวิวเขาตะเกียบเดินลงไปเล่นน้ำชิลๆได้เลยและอาหารแต่ละอย่างของที่นี่จานใหญ่จัดเต็มไม่หวงของข้าวผัดแสนสุขจานนี้ใจละลายเลยทั้งเนื้อกุ้งเนื้อปูไข่กุ้งไข่ปูอัดมาแน่นเต็มจานตัวข้าวเป็นข้าวผัดจากหมึกดำแต่งใส่ช้อนราดน้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปคำนี้คืออย่างฟินน่ะจะกินแบบคลุกทุกอย่างเข้าด้วยกันก็กลมกล่อมลงตัวมากจานนี้ก็ห้ามพลาดไข่เจียวสุขสารเปิดมาด้านในอัดแน่นทั้งกุ้งทั้งปูราดซอสพริกนิดๆ
และ อย่าง มา และ จัด หรือ จัด ล
texture นุ่มละมุนอร่อยมากปลากระพงนึ่งมะนาวจานนี้ก็ดีเนื้อปลาคือแน่นมากสดฉ่ำและรสชาติคือจี๊ดจ๊าดสะใจสุดถึงร้านจะติดริมทะเลแต่กุ้งแม่น้ำเผาที่นี่ก็เลิศนะ
เนื้อ
กุ้งไซส์ใหญ่และมันกุ้งคือเยิ้มๆทุกตัวราดกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดซ้ำไปอีกคืออร่อยมากแม่กุ้งเด้งนัวสุดๆ
ล
จานนี้ปูนิ่มผัดพริกไทยดำปูนิ่มสดมากผัดมาได้กรอบนอกนุ่มในรสชาติเข้มข้นถึงเครื่องหรือจะหอยนางรมสุราษฎร์สดๆตัวใหญ่ๆก็มี
ปู หรือ เอา
มากินกับเครื่องแน่นๆแบบนี้คือเลิศและถ้วยนี้ number one ต้มยำกุ้งน้ำมะพร้าวน้ำต้มยำคือหวานฉ่ำมากใช้น้ำมะพร้าวสดๆนี่ให้ดูมีเนื้อมะพร้าวมาเต็มๆรสชาติเผ็ดเปรี้ยวแล้วกุ้งมาไซส์ใหญ่จัมโบ้เลยคือดีมากใครอยากกินของกินเล่นเพลินๆแนะนำตัวแครกเกอร์ปูอันนี้ก็ดีนะ
น้ำ ลด ไข่
เนื้อปูมาเต็มๆถ้วยท้ายด้วยของหวานนี่ขาดไม่ได้เลยบัวลอยไข่หวานอันนี้คือสั่งทุกโต๊ะตัวกะทิจะหอมมันเม็ดบัวลอยหนึบหนับแถมมีมะพร้าวอ่อนชิ้นโตด้วยส่วนอันนี้แป้งจี่มะพร้าวผัดลองสั่งมาตัวแป้งนุ่มหนึบมาก
ปิด ตัว ส่วน ตัว
feel โมจิกินคู่กับมะพร้าวผัดคือเข้ากันสุดๆใครมาหัวหินแล้วยังหาร้านไม่ได้นะ
ไข่
แนะนำร้านนี้เลยวันจันทร์ถึงศุกร์เปิด
วัน
สิบโมงครึ่งถึงสามทุ่มเสาร์อาทิตย์เปิด
ส่วน
สิบโมงครึ่งถึงสี่ทุ่มเลยกินซีฟู้ดสดๆจานใหญ่ๆติดริมทะเล
ได้
feel feel อีกคือเลิศนะคลิปไว้แล้วปักหมุดมาได้เลยแสนสุขสมซีฟู้ด
เซฟ PailongDo